สวัสดีพี่น้องเฮาเช้าวันที่หกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดจ้ะ พามาเลาะเบิ่งข้าวคือเก่าเลยจ้ะ บรรยากาศทุ่งนา ตอนเช้าๆจ้ะ น้ำลวดคันแท้ทุ่งนี้ มีน้ำแน่จ้ะ ฝนป้าไปเป็นอาทิตย์กว่าแล้วล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าหน้าทุ่งนี้น้ำ น้ำดี
นกหยังวะ
น้ำออกบ่อมาเรื่อยๆจ้ะ
นกเขียดบ่
มีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาว่า ตัดข้าวแล้วต้องหุบขึ้นบ่อพะยายไส้ต้องขนออกบ่อว่าซั่น
บ่บ่บ่
จ้ะ
เอามันคุ้มไว้เลย
เออ
ได้ประโยชน์มันเน่าเป็นปุ๋ยพร้อม
เออ
มันเน่าลงเลย
อันจ้ะบ่ได้ขนออกเด้อ
บ่ต้องเอาออกบ่ต้องย้านว่ามันสิทับเขาขึ้นบ่ได้ เอามันแท่งว่าที่แรกคือเข็มนี่ตัว
อืม
สอดฟาดขึ้นมาเลย
จ้ะ อันนี้หน้าว่านจ้ะที่เราตัดแล้ว อันนี้หน้าทงนี่หน้าดำ ข้าวพันธุ์เตี้ยงามแฮงจ้ะ จอดกันแล้ว หน้าทงนี่เพิ่นใส่ กากมันที่เพิ่นเฮ็ดเห็ดมาใส่ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยดอกจ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยล่ะ
แดงจริงๆเลย
เออ
เออ เออ มันเป็นดอกคือเก่า
อืม
ปีรุ่นมามันก็หลายคือเก่า อือสู ไปเหลี่ยมๆ มันเป็นบัว
เสียงปลาสวบ ปลาน้อยหลายอยู่จ้ะ อีกโดนเติบอยู่ดอกที่สิคือพอใส่เบ็ดคือ ผักขะแยงผักอีเห็น ไปยังใส่ลกให้แน่ผักอีเห็น
เอาไปทำไม
เอาไปกินกับป่นกบ
ไปเบิ่งอยู่ลางๆพู้นแหล้ว
อืมมีอยู่ อยู่ล่างๆ เอาผักขะแยงนำผักขะแยง นำคันแท้นี่หลาย
ตัด ตัดเลี้ยว แต่ว่าตายน้ำมันท่วมบ่ได้ครับ เป็นการหน้าเอียง
หน้าทุ่งนี้ดินบ่ดีปานใด ทางใต้มีแต่หินแนวนี้จ้ะ ลกเอาผักขะแยงก่อน
ว่าของเพิ่นอยู่สูงกว่าของเพิ่นคือเป็นดิน คือได้ต่ำกว่าบ่ไป
ใส่แกงหน่อไม้ก็หอมหอมเลยนี่
ตีน
จ้ะพี่น้อง
เนี่ย
ฮะ จิ้มให้แน่ จิ้มใส่ถุง เอาไปรอบก่อนกับท่านได้ปลูกอยู่เลย
เอา
ยังค่าขู่อยู่
ไปหยัง
<laughs> ยาย
คือบ่ปลูกหมู่นั่นก่อน
ยายนาง ขอก็เลยเอาให้เราครึ่งหนึ่ง
กูสิปลูกหมู่นั่นอีก
<laughs> นี่จ้ะ
หมู่นี้ก็สิบ่ได้อยู่อีกเดือนหนึ่ง
อยู่แล้ว <laughs> แกงใส่หน่อไม้โอ้ยแสบแสบจนลืมเจ็บท้อง <laughs> หอม
ไปก่อน
อืม
เอาขี้ดินไปนำ
จะเอาขี้ดินไปนำเตือน
เอาหญ้าออก
ฮะ
เพิ่นนั่นบ่ นั่นเด้ เพิ่นไปเพิ่นก็ปลูกคือเก่าเพิ่นบ่เอาหญ้าออกให้มัน ไปแฝอยู่เรือน
พอได้แถมลูกค้ากบมาซื้อกบแถมผักขะแยงนะ
เอาใส่ขี้ดินปลูกมันค่อยชัดเลย มันบ่ต้องมันตั้งตัวมัน
อู้หลายคักเป็นแผงอยู่นะ หลายหลาย พี่ แม่นเบิดจ้ะ อู้เงานี่ใหญ่แล้วงาม พี่ ตัวนี้เก็บไปกินเลย ขะแยงหน้าเฮาหอมกว่าขะแยงที่เพิ่นปลูกเกษตรจ้ะ แต่ว่ามัน ก็ยุบไว ออกดอกนี่เพิ่นก็ยุบแล้ว ปลูกใส่กระถางไว้กับปีหน้าถ้ามันออกดอกแล้วมันก็ เกิดให้เฮากินคือเก่าจ้ะ ไปใส่แกงหน่อไม้ แกงปลาต้มปลาแกง กบอ่อมกบ โอ้ยหอมหอมจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเก็บผักอีเห็นไปกินกับป่นกบนำจ้ะอยู่พูน ทางลุม